ในปี 2025 นี้ มีศาลเจ้าไหนบ้างที่มีเครื่องรางญี่ปุ่นซานริโอซานริโอมีที่ไหนบ้าง เครื่องรางญี่ปุ่นหรือโอมาโมริเป็นเครื่องรางที่มีลักษณะเหมือนถุงเล็กๆสำหรับผู้มาสักการะที่ศาลเจ้าสามารถซื้อเก็บไว้เพื่อเป็นสิริมงคลได้ ซึ่งโอมาโมริมีหลากหลายรูปแบบ ตั้งแต่แบบลายผ้าดั้งเดิมไปจนถึงลายน่ารักๆที่ collab กับคาแรคเตอร์ต่างๆ เช่นตัวละคร ของซานริโอวันนี้เราจะพามาดูกันว่าในปี 2025 นี้มีศาลเจ้าไหนบ้างที่มีโอมาโมริลายคาแรคเตอร์ซานริโอจำหน่ายบ้าง 5 ศาลเจ้าที่มีเครื่องรางญี่ปุ่นซานริโอศาลเจ้าโทโตเกียวศาลเจ้าโทโกโตโก Shrine ตั้งอยู่บริเวณย่านฮาราจูกุโตเกียว ย่านฮาราจูกุก็ขึ้นชื่อว่าเป็นแหล่งรวมความน่ารักคาวาอี้อยู่แล้ว ดังนั้นที่ศาลเจ้าแห่งนี้ก็เลยมีเครื่องรางลายซานริโอสุดน่ารักมากมายให้ได้เลือกซื้อไปเก็บสะสมเพิ่มสิริมงคลกันด้วยค่ะ เครื่องรางลายคาแรคเตอร์ต่างๆ ราคา 700 เยน เป็นเครื่องรางด้านสุขภาพ เครื่องรางคิตตี้จอมพล เป็นลายพิเศษของศาลเจ้านี้ เพราะศาลเจ้าถูกสร้างขึ้นเพื่ออุทิศแด่จอมพลเรือมาควิสโทโงเฮฮาจิโร่ ซึ่งเป็นหนึ่งในจอมพลเรือแห่งกองทัพเรือจักรวรรดิญี่ปุ่น ราคา 700 เยน ช่วยด้านสุขภาพเครื่องรางคิตตี้ราคา 700 เยน ช่วยให้ขับขี่ปลอดภัยเครื่องรางไมเมโลดี้ราคา 700 เยน ช่วยด้านสุขภาพ ศาลเจ้านิชิกิเทนมังกูเกียวโต เป็นศาลเจ้าที่โด่งดังเรื่องการเรียนการสอบตั้งอยู่ที่ปลายสุดของตลาดนิชิกิเกียวโต เครื่องรางที่นี่มีหลายรูปแบบ แต่ที่พิเศษคือมีเครื่องรางลายคิตตี้ขายด้วยเครื่องรางคิตตี้มี 2 ขนาดแบบใหญ่ 800 เยน และแบบเล็ก 500 เยน ศาลเจ้าฮิเอะคานากาวะ เป็นอีกศาลเจ้าที่มีโอมาโมริซานริโอให้เลือกเป็นจำนวนมาก และยังมีบางเครื่องรางที่จะมีแบบพิเศษต่างจากที่วางขายที่ศาลเจ้าอื่นๆ ด้วยเครื่องรางลายคาแรคเตอร์ต่างๆ 700 เยน เครื่องรางคิตตี้ประจำปีมะเสง ราคา 700 เยน ตัวนี้พิเศษมาก เพราะมีแค่ที่ศาลเจ้าฮิเอะที่น้องงูจะเป็นสีชมพู ที่ศาลเจ้าอื่นๆ จะเป็นสีเขียวนอกจากเครื่องรางคิตตี้ยังมีตุ๊กตาเครื่องรางปีมะเสงของน้องคิตตี้ด้วยตัวเล็ก ถือเหรียญนำโชค 1,300 เยน ตัวใหญ่ 1,800 เยน มีลายเครื่องรางแอปเปิลกับลายเครื่องรางด้านการขับขี่เดินทาง เครื่องรางครบรอบพิเศษ นอกจากลายปีมะเสง แล้วยังมีลายครบรอบพิเศษของตัวละครด้วยได้แก่ Hello Kitty ครบรอบ 50 ปี Little Twin Star ครบรอบ 50 ปี มีเมโลดี้ครบรอบ 50 ปี คุโรมิ ครบรอบ 20 ปี ศาลเจ้าเทอิเนะฮอกไกโดที่ศาลเจ้านี้ มี original โอมาโมริ เป็นของตัวเองลาย Hello Kitty เล่นสโนว์บอร์ด ราคา 700 เยน ศาลเจ้าซูมิโยชิไทชาโอซาก้า ศาลเจ้าที่มีสะพานแดงชื่อดังของโอซาก้า ที่นี่มีโอมาโมริลายไมเมโลดี้และคุโรมิขายนอกจากนี้ยังมีกำไลมงคล น่ารักรักขายอีกด้วยที่จริงแล้ว นอกจาก 5 ศาลเจ้าที่พูดถึงไปแล้ว ยังมีศาลเจ้าอีกหลายจังหวัดของญี่ปุ่นที่มีขายเครื่องราง จากคาแรคเตอร์ของซานริโอนะคะ ถ้าอยากทราบว่ามีที่จังหวัดไหนอีก ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ